ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ช่วงอากาศ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอะค่ะเนื่องมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะอาจารย์
มันหนึ่งคือมันตามฤดูกาลตอนนี้ลมอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเข้ามามีอิทธิพลปกคลุมพื้นที่เรามากขึ้นอีก ฉะนั้นความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกที่เข้ามาเนี่ยแทนที่จะพัดขึ้นไปทางจีนได้โดยตรง โดนลมอิทธิพลทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือกดลงมาก็ทำให้พัดพาฝนมาตกในภาคกลาง เยอะขึ้นอีกและต่อไปอิทธิพลดังกล่าวก็จะทำให้ฝนไปตกภาคใต้เยอะขึ้นอีกเป็นธรรมดาของทุกปีเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้หลายคนก็อาจจะบอกว่าเป็นปลายฝนแล้วล่ะสำหรับภาคกลางแต่มันเป็นต้นฝนสำหรับภาคใต้ ภาคใต้จะมีฝนทวีความหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเดือนมกราคมนั่นแหละนะครับฉะนั้นแต่ตรงนี้ที่เราเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี่เองหลายคนก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะฝนตกมาน้ำทางเหนือก็ไหลบ่าลงมาเป็นเดือนตุลาทุกปีที่เรามีน้ำท่วมในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพราะน้ำเหนือจังหวัดน้ำเหนือไหลหลากลงมาพอดีแล้วกรุงเทพฝนตกด้วยซ้ำระบายไม่ทันและน้ำหลากลงมาเติมอีกก็เลยทำให้กรุงเทพเนี่ยท่วมบริเวณ รอบๆปริมณฑลที่อยู่ชายน้ำเนี่ยจะได้รับอิทธิพลของน้ำท่วมเยอะพื้นที่ต่ำเนี่ยก็จะมีน้ำเนี่ยขึ้นมาหรือพื้นที่ที่ต่ำแต่ว่าเวลาฝนตกการระบายน้ำไม่ทันก็จะเห็นเป็นภาพปรากฏชัดเจนว่าการจราจรติดขัดน้ำท่วมสูงครับผม งั้นตรงนี้เป็นในภาวะที่ค่อนข้างปกติเพียงแต่ว่ามีความชื้นมากหน่อยเท่านั้นเอง
ค่ะแล้ว
ครับ
ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยเราควรจะต้องพึงระวัง
ก็ในช่วงเปลี่ยนถ่ายของฤดูกาลเนี่ยก็ต้องระวังเพราะอากาศหนาวที่เข้ามานั้นก็จะเอาความหนาวเย็นเข้ามาอาจจะเป็นหวัดได้โดยง่าย นะครับแต่ว่าที่เราต้องเตรียมรับมือในขณะนี้ก็คือว่าหลังจากหนาวนี้หลังจากฝนนี้ไปแล้วเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ปีเอนิโย ปีเอนิโยนี่จะเป็นปีที่ร้อนมากทีเดียวและแรงมากงั้นอยากจะให้มองไปไกลนิดนึงว่าปีหน้าถัดจากเดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ยอากาศจะเริ่มแรงมากขึ้นหรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าเป็นห่วงแล้วก็อาจจะมี ปรากฏการณ์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บอกว่าจะร้อนมากกว่าปีไหนๆที่เคยมีมาทั้งหมด
แล้วเราต้องเตรียมตัวหรือว่าในมุมมองของ
ก็ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็
ค่ะ
อากาศร้อนเนี่ยเราก็ปรับตัว ขึ้นมานะครับก็คือว่า ไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่หนาเกินไปเสื้อแขนยาวผูกเนคไทอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องปรับให้เข้ากับภูมิอากาศไม่งั้นเวลาพออากาศร้อนทุกคนก็เข้าไปห้องปรับอากาศ
ค่ะ
เปิดแอร์ปุ๊บปรากฏว่าไงต้องใช้น้ำมากขึ้นในการผลิตไฟฟ้าน้ำในเขื่อนไม่พอและขณะที่ฝนตกน้อยลงแห้งแล้งน้ำในเขื่อนไม่พอยิ่งไปกันใหญ่ยิ่ง ทับทวีคูณเข้าไปใหญ่เลยนั้นถึงได้บอกอยากจะให้พวกเรามีการปรับตัวก็โดยการ ใช้เวลาตรงนี้ทำความสะอาดห้องเอาของที่ไม่ใช้ออกจากห้องปรับอากาศ เพื่อลด cooling load ซะนะครับแล้วจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยที่บ้านก็เช่นเดียวกันมันถึงเวลาหรือยังครับที่ต้องอาบน้ำ ให้สอดคล้องกับภาวะอากาศก็คือว่าไม่ใช่ว่ากลับไปแล้วอาบแล้วพอถึงก่อนนอนก็หนาว นะอาบน้ำนี่ก็คือว่าเข้านอนเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันสบายตัว ถูกไหมครับถ้าเผื่อว่าเราไปออกกำลังกายตอนเย็นมาก็อาบน้ำให้สบายซะก่อนแล้วก็เข้าไปการปรับอากาศจะมีความจำเป็นน้อยลงตอนนี้เนี่ยจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะลดลงเนี่ยการปรับอากาศแทบจะไม่ต้องใช้ อย่างเมื่อคืนนี้23องศาเอง นะ23พอเช้าๆจะสว่างนี้24องศา เราปรับอากาศเพื่อได้25องศา อากาศในห้องปรับอากาศยังสูงกว่า ห้องที่ระเบียงไม่ปรับอากาศที่ฉะนั้นปรับทำไมอย่างนี้ต้องรู้แล้วครับไม่ใช่ว่าปรับเพราะความเคยชิน นะครับปรับเพราะความเคยชินอย่างหน้านี้ยังไม่หนาวพอก็ไม่ต้องใช้น้ำร้อนอาบ
ค่ะ
เครื่องทำน้ำร้อนเครื่องนึงก็เท่ากับเครื่องปรับอากาศ4ตัว
ค่ะ
เปิดพร้อมกันเช่นอย่างนี้มันปรับปล่อยให้ชีวิตไปตามความเคยชินถึงเวลาแล้วทำไม่ได้มันต้องดูว่ามีความจำเป็นหรือเปล่า นะครับว่าจำเป็นต้องปรับอากาศหรือยังตอนนี้ยังไม่หนาวเลยอุณหภูมิมันต่ำกว่าห้องปรับอากาศจะไปทำไมไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรครับ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ